ปอบในไห อาละวาด แสงจันทร์นวลที่ส่องสว่างกระจ่างฉาบทับผืนฟ้ายามราตรี หมู่มวลแมลงกลางคืนกรีดปีกส่งเสียงระบำเซ็งแซ่ ลมดึกพัดเอื่อยต้องยอดหญ้าแทรกผ่านใบตะโกนาเสียงซูสวัย นี่คือความปกติที่ก้าพบเห็น เพราะเขาอาศัยอยู่ที่นี่บ้านน้อยไปนาคือที่พำนักของเขา ซึ่งเลือกจะแยกออกมาอยู่ลำพังโดยไม่ใคร่จะติดต่อกับทางบ้านเพราะต้องการหลีกหนีจากความวุ่นวาย ความจริงแล้ว บ้านของก้าใช่จะอยู่ในฐานะยากจนข้นแค้น แทบจะเรียกว่าเป็นเศรษฐีเลยด้วยซ้ำ แต่ในบรรดาพี่น้องร่วมท้องเดียวกันสามคน ก้าคือคนเดียวที่เลือกจะทิ้งทรัพย์สมบัติที่พ่อแม่หาไว้ให้เบื้องหลัง เขาขอเพียงที่ดินรกร้างแปลงเล็กๆที่ถูกหลงลืมเป็นมรดกชิ้นเดียวจากพ่อแม่ เขาเลือกที่จะอยู่ที่นี่อย่างสันโดษตัดขาดจากโลกภายนอกให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ กิจวัตรประจำวันของก้าก็ไม่ได้มีอะไรวุ่นวาย เช้าตื่นมาหุงหาอาหารจัดการให้อิ่มท้อง พอมีแรงก็แบกจอบแบกเสียมเดินไปข้างบ้าน สับดินสูบน้ำปลูกผักเลี้ยงปลาตามภาษา นี่เป็นชีวิตที่เขาต้องการมาโดยตลอด ขัดกับช่วงวัยที่ผ่านมา ซึ่งก้าต้องทนทุกข์ร่ำเรียนเขียนอ่านจนจบปริญญา แล้วหาได้เอาองค์ความรู้เหล่านั้นมาใช้ประโยชน์ไม่ เขาเลือกที่จะเป็นชาวไร่ชาวสวนมากกว่านักธุรกิจดังเช่นพี่น้องคนอื่นเขา ด้วยความเป็นคนพูดน้อยแต่หากได้พูดแล้วจะทำตามปากว่าโดยไม่มีบิดพลิ้ว ก้าถึงจะเป็นลูกคนสุดท้องแต่พ่อแม่และพี่น้องคนอื่นๆต่างก็เกรงใจ ฉะนั้นหากเขาอยากจะทำอะไรไม่มีใครหน้าไหนจะขัดขวางได้เลย นี่ก็เป็นเวลากว่าหกปีแล้วที่ก้าอาศัยอยู่เพียงลำพังในบ้านหลังเล็กๆแห่งนี้ สายวันหนึ่ง หลังจากที่บรรจงสับคมจอบเรดินเพื่อขึ้นแปลงใหม่สำหรับผักที่ต้องการปลูก ปรากฏว่าบังเกิดเสียงดังโพล้จนก้าสะดุ้ง ทิ้งจอบเอามือคุ้ยเขี่ยดินตรงนั้นดูก็ให้ฉงนปนขนลุก ไหโบราณผิวเนื้อดำสนิทถูกคมจอบสับจนแตกไปรูโหว ตัวไหนั้นไม่ใช่ต้นเหตุแห่งความสะดุ้งใจ แต่สิ่งที่บรรจุอยู่ข้างในต่างหากที่น่าตะลึง เพียงเห็นแวบแรกก้าก็ตอบตัวเองได้ในทันทีว่าสิ่งนั้นคืออะไร ทองคำ ทองคำมากมายถูกอัดแน่นอยู่ในไหใบนั้น คาดคะเนเอาจากขนาดของไหแล้ว ถ้านำทองจำนวนนั้นไปขาย ที่ลอยไล่บริเวณนี้ ต่อให้กว้านซื้อแล้วเงินก็ยังเหลือ เอายังไงดีวะ กล้าถามตัวเอง ถึงความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นกับไหทองคำตรงหน้าต่อจากนี้ เอาไปสิ นั่นเป็นทองของเรา เจ้าเจอมัน เราก็ยกให้ เสียงผู้หญิงคนหนึ่งพูดขึ้น กล้าสะดุ้งโหยงเหลียวมองรอบทิศ ทั่วบริเวณไม่มีใครอื่นเลย นอกจากเขาเพียงคนเดียว จะว่ามีคนแก้ตะโกนใส่ก็ไม่น่าจะใช่ เพราะเสียงนั้นมันไม่ได้ดังไปกว่าการกระซิบเลย แต่ในห้วงแห่งการกระซิบนั้น กลับก้องกังวานชัดถ้อยชัดคำเป็นที่สุด ฮิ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 หวาดกลัวขนาดนั้นเลยหรือ เป็นอีกครั้งที่เสียงปริศนาถูกเปล่งออกมา ก้าพยายามจับทิศจึงรู้ว่าดังมาจากในไห นั่นยิ่งทำให้เขาตกใจเข้าไปอีก อยู่ดีๆ ก็มีเสียงดังมาจากภาชนะ ที่เพียงแค่จะยัดขาสักข้างลงไปยังยาก ทำให้ก้าผงักถอยอย่างแรง เขาสะดุดล้มหงายท้อง ศีรษะกระแทกเข้ากับโคมจอบที่หงายรอรับอยู่เข้าพอดิบพอดี เลือดสาดกระจายอาบพื้นดินจนแดงฉาน ภาพท้องฟ้าใสและหมู่เมฆขาว เลื่อนเลือนลางลงทุกขณะ ก่อนที่ทุกอย่างจะมืดไป เงาล่างของใครคนหนึ่งโผล่มาชะเง้อดูจากด้านข้าง พร้อมเสียงหัวเราะล้วนถูกอกถูกใจไปที่สุด หลายวันต่อมา ก้า ก้าเอ้ย เป็นยังไงบ้างลูก แม่มาเยี่ยม เสียงแหบแห้งสั่นเครือตามอายุไขแว่วมาจากหน้าบ้าน ต้นเสียงคือ หญิงชราแต่งตัวภูมิฐานกับชายอีกคน ซึ่งหน้าตาและอายุไม่ห่างจากก้ามากนัก ครู่เดียว เสียงออดแอดของพื้นกระดานเรือนก็ลั่นแว่วมาช้าๆเป็นจังหวะ ต่อมาเป็นชายคนหนึ่งท่าทางอิดโรยผอมโซโผล่มาครึ่งหน้า มีอะไร ได้ยินทั้งคำถามและน้ำเสียงของลูกชายคนเล็กที่เปลี่ยนไปแบบนั้น ผู้เป็นแม่ที่อุตส่าห์มาเยี่ยมพร้อมกับของฝากมากมายถึงกับขมวดคิ้ว ซ้ำมารยาทของลูกยังเปลี่ยนจากหน้ามือไปหลังเท้า ปล่อยให้ตนและพี่ชายในไส้ยืนตากแดดอยู่แบบนั้น จะไม่ชวนแม่กับพี่เข้าบ้านหน่อยหรือลูก อ๋อ เข้ามาก่อนสิ ก้าบอกเสียงเรียบผุดหายเข้าไปในบ้าน ในขณะแม่และพี่ชายทิ้งตัวลงนั่งลงกับเรือเตี้ยๆฝุ่นจับหนาเต๋อเหมือนไม่ได้รับการทำความสะอาดมานาน ทั้งคู่ก็ต้องสะดุ้งโหยงสุดตัว เมื่อจู่ๆก้ามานั่งอยู่ที่มุมมืดของชานเรือนห่างจากพวกตนเพียงศอกเดียวโดยไม่มีใครทันรู้ตัว แล้วมาทำอะไรกันล่ะ ก้าเอ่ยปากถามเสียงเย็นเยือก จังหวะนั้นหญิงชราแม่ของก้าเกิดอาการใจหายวาบ และพลันรู้สึกร้อนๆหนาวๆขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก นางรู้สึกว่ารอยยิ้มของลูกชายแปลกไป มันเยือกเย็นแข็งก้าวเล่ากับเป็นใครก็ไม่รู้ที่นางไม่รู้จัก คำพูดที่เตรียมมาเพื่อถามสารทุกข์สุขดิบหายไปกับหลุมดำแห่งความหวาดผวา นางบอกให้ลูกชายคนรองเร่งพาออกไปจากที่นั่นเพราะรู้สึกไม่สบายอยากนอนพัก ตัวพี่ชายของก้าแม้จะสับสนแต่ก็เลือกที่จะทำตามใจแม่ ถึงอย่างนั้นก็ยังแปลกใจ ที่ก้าไม่ถามไถ่สักคำ ว่าทำไมแม่ถึงรีบมารีบกลับ นั่งก้นยังไม่ทันอุ่นก็ล้อขอจะไปเสียแล้ว เดี๋ยวไปหานะ ทั้งคู่เดินออกจากบ้านของก้ามาได้เพียงเก้าสองเก้าเท่านั้น เจ้าบ้านก็เอ่ยบอกเสียงเย็นเยือก พี่ชายของก้าหันกลับไปมองก็เห็นน้องชายตัวเองนั่งเสยยิ้มตาแข็งกร้าวอยู่ที่เดิม แม้แดดจะแรงจนแทบเผาไหม้ แต่เขากลับขนลุกสู้หนาวเย็นเยือกจับขั้วหัวใจ หวาดกลัวน้องชายตัวเองขึ้นมาแบบไม่ทราบสาเหตุ คืนนั้นที่บ้านใหญ่ก็เกิดเรื่องประหลาดเมื่อจู่ๆแม่เกิดล้มป่วยลงกระทันหัน เอาแต่นอนซมตัวสั่นระลิกบอกว่าหนาว ผ้าห่มสองผืนสามผืนก็เอาไม่อยู่ ซ้ำยัง ร้องบอกให้เอาพระทุกองค์ในบ้านไปทิ้งเสียให้ไกลๆแม่ไม่อยากเห็น มันทำให้แม่จิตใจไม่สงบ สองพี่น้องและผู้เป็นพ่อปรึกษากันว่าแบบนี้ไม่ดีแน่ ที่สุดจึงแอบคุยกันว่าจะไปตามหมอธรรมมาจัดการ อย่างน้อยถ้าแม่เป็นเพียงแค่ป่วยไข้ธรรมดา ท่านจะได้ช่วยผูกข้อต่อแขนอวยพรให้หายเจ็บไข้ อาศัยเอาความสบายใจเข้าว่ามากกว่าจะเป็นเรื่องอื่น แต่ยังไม่ทันได้ก้าวพ้นตัวบ้าน ตัวพี่ชายคนโตซึ่งรับอาสาเป็นคนไปตามหมอธรรมก็ต้องสะดุ้งโหยง เมื่อเห็นว่ารั้วบ้านด้านนอกตรงมุมมืด ก้ายืนแอบอยู่เงียบๆนั่นก็ทำให้สะดุ้งตกใจมากพออยู่แล้ว แต่นี่ดวงตาของก้ายังสะท้อนแสงวาววับอยู่คู่หนึ่งแล้วกลับเป็นปกติ พี่ชายคนโตเริ่มมั่นใจแล้วว่ามันต้องมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้นแน่ๆ จังหวะที่ก้าก้าวออกมาจากความมืดสลัวลางแล้วจะแย่ยิ้มให้ เสียอะก็ดังมาจากด้านในตัวบ้าน น้องชายคนรองวิ่งออกมาทั้งน้ำตาบอกข่าวร้าย ว่าแม่สิ้นใจแล้ว จู่ๆก็หวาเอื้อกดีดตัวขึ้นจากเตียงนอน ลองลั่นราวกับหวาดกลัวอะไรสักอย่างที่มองไม่เห็น ชี้มืออันสั่นเทาไปยังประตูห้องที่ว่างเปล่า เสร็จแล้วก็ล้มตึงตาเหลือกสิ้นใจไปทันที พี่ชายคนโตตกใจ หันควักไปฟังคำให้การจากน้องชายคนรอง ก่อนจะหันมาบอกกับก้าเพื่อให้ขึ้นไปดูแม่ด้วยกัน ปรากฏว่าที่ตรงนั้นกลับไม่มีใครอยู่ ก้าหายไปอย่างไร้ร่องรอย รีบวิ่งออกไปดูนอกรั้วบ้าน ก็เห็นเพียงถนนโล่งๆ ที่ถูกปกคลุมด้วยม่านราตรีอันมืดมิดลางผู้คนเท่านั้น มึงเป็นอะไร ไปดูแม่ก่อน น้องชายคนรองลองเรียกให้ได้สติ ก่อนที่ทั้งสองจะเล่นเข้าไปดูแม่ผู้เฒ่าชราซึ่งบัดนี้นอนยาวเหยียดสิ้นใจอยู่บนเตียง ทวารของนางเปิดออกของเสียไหลทะลักเหม็นอืดเหม็นคาวคละคลุ้ม พ่อร้องไห้อยู่ข้างเตียงป้าจะขาดใจตายตาม สร้างความโศกเศร้าและเวทนายิ่งนักกับภาพที่เห็น ผู้ที่ถูกเชิญมาแทนที่จะเป็นหมอธรรมกลับกลายเป็นสัปเหร่อ มาถึงสัปเหร่อคนนั้นไม่ได้ถามว่าแม่ของพวกเขาเป็นอะไรตาย แต่กลับถามว่าก่อนหน้านี้ไปไหนมา ลูกชายคนรองบอกว่าเมื่อกลางวันพาแม่ไปเยี่ยมน้องชายคนเล็กที่บ้านน้อยปลายนา สัปเหร่อจึงคำถามอีกว่าพบเจอเรื่องราวอะไรที่แปลกๆหรือน่ากลัวบ้างไหม เขาก็ตอบว่ามี และยังคงข้องใจอยู่จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ ไอ้ก้ามันแปลกไป มันไม่เป็นเหมือนเมื่อก่อน ความรู้สึกที่สัมผัสได้จากตัวมันคือเย็นเยียบน่ากลัว สัปเหร่อจึงชวนเขากลับไปที่บ้านของก้าในคืนนั้นเลย เมื่อไปถึง พบว่าบ้านเงียบกริบมืดสนิท ลองเรียกเช่นไรก็ไม่มีเสียงขานรับ ที่สุดจึงตัดสินใจจะเข้าไปในบ้านเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น ยังไม่ทันได้ก้าวขึ้นไป ทั้งคู่ก็สัมผัสถึงกลิ่นเหม็นเน่าที่อบอวลอยู่จนต้องผงักถอย มองหน้ากันอีกครั้งและตัดสินใจบุกเข้าไปในบ้าน ภาพที่เห็นคือ ก้านอนตายร่างอืดเน่าเหม็นอยู่กลางบ้าน ข้างศพมีไหเก่าๆใบหนึ่งวางตะแคงอยู่ สภาพศพน่าจะตายมาหลายวันแล้วอีกด้วย ทั้งกลิ่นเน่าทั้งน้ำเลือดน้ำเหลืองรวมไปถึงหนอนตัวโตๆที่ไต่เยอะแยะชอนชัยศพสร้างความผะอืดผะอมให้ทั้งสองขั้นสุด แม้แต่สัปเหร่อที่เล่นกับศพมาเกือบทั้งชีวิตยังสุดจะกั้นไหว ต้องออกมาข้างนอกอาเจียนเอาข้าวเย็นทิ้งจนหมดไส้หมดพุง น้องชายมึงน่ะตายมานานแล้ว ทั้งคู่ตามเจ้าหน้าที่มาเก็บศพ ระหว่างนั้นไม่รู้ว่าเป็นใครเกิดทำไหร่วงแตกกระจาย สิ่งที่อัดแน่นอยู่ด้านในทะลักออกมากองอยู่บนพื้นบ้าน มันเป็นกระดูกมนุษย์อายุน่าจะหลายสิบปี แห้งกรังผุกร่อน แต่มันปะปนกับตับไตไส้ม้ามสดๆของคนซึ่งไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของ ไหนี้น่าจะเป็นไหขังปอบ และน้องของมึงคงไม่ปล่อยมันออกมา มันคงจัดการน้องมึงก่อน ที่แม่มึงตายก็น่าจะเป็นฝีมือของมันนั่นแหละ สัปเหร่อบอกเสียงเครียด ไหใบนั้นรวมทั้งสิ่งต่างๆที่ทะลักไหลออกมาถูกนำไปเผา โดยมีพระสงฆ์องค์เจ้าช่วยกันสวดพระคาถากำกับ เรื่องราวร้ายๆที่เกิดขึ้นนี้เป็นที่กล่าวขานอยู่พักใหญ่ เพราะหลังจากนั้นไม่นาน มีข่าวว่าคนนั้นคนนี้ถูกปอบสิงแล้วขอกินของสดเนื้อดิบอยู่เนืองๆเดือดร้อนหมอธรรมต้องตามไปกำราบอยู่บ่อยครั้ง กว่าทุกอย่างจะจบก็กินเวลานานเป็นปีอยู่เหมือนกัน เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หากผู้คุณถูกใจ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดซับกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับ